คุณ ChannarongJindatham กราบเรียนถามพ่อท่านครับผม เบื่อ หรายามิ พระบาลีว่าหรายามิคือเบื่อผมเบื่อ ไม่ชอบชิคุฉามิ อึดอัด อัตติยามิ ความเป็นวิริยาธิกะ เขาเบื่อเขาไม่ชอบเขาอึดอัดอันเนี้ย เบื่อไม่ชอบอึดอัดเรื่องความเป็นวิริยาธิกะของผมมากเลยครับ ทำอย่างไรถึงจะเปลี่ยนตัวเองเป็นปัญญาธิกะครับ ขอพระท่านช่วยชี้แนะ ก็ต้องเท้าความนิดนึงว่า จริตของคนแกน จิตจริตแกนจริตของคนนี่มีหนึ่ง ศรัทธาธิกะสองวิริยาธิกะสองปัญญาธิกะ ศรัทธาธิกะปัญญาธิกะวิริยาธิกะ ฟังลักษณะสามอย่างนั้น ปัญญาธิกะ ศรัทธาธิกะเนี่ย เป็นคู่คู่หนึ่งปัญญากับศรัทธา ส่วนวิริยาธิกะเนี่ย เป็นคนที่จะเป็นศรัทธาก็ไม่ใช่ จะเป็นปัญญาก็ไม่ใช่ ขอเทียบให้ฟัง คุณไป คบกับทางปัญญาก็จะเอาศรัทธาก็จะเอาแต่ก็ไม่แม่นไม่อะไรสักทีก็เลย ได้ศรัทธาได้ปัญญาได้ศรัทธาได้ปัญญาหนักเข้าคุณเลยเป็นกระเทย วิริยาธิกะนี่เหมือนกระเทย เลยซับซ้อน ยุ่งขิงวุ่นอยู่ในตัวเองตีไม่ออกแยกไม่ได้แยกไม่ออกตีไม่แตกของตนเอง เพราะฉะนั้นอาตมาขอแนะนำนะคุณอะไร คุณชาญณรงค์เนี่ยขอแนะนำ คุณ วิริยาธิกะในส่วนมากจะเป็นพวกเอียงไปข้างศรัทธา เอียงไปข้างจะรู้ จะไม่ทำ จะเอียงไปข้างจะรู้เอียงไปข้างปัญญาธิกะปัญญาธิกะนี่เอาแต่รู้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 จะไม่ค่อยทำ มันจะเป็นความเสียตรงนี้เสียศรัทธาธิกะที่เอาแต่ทำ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 ไม่รู้ แต่ถ้าทำ ถ้ามีสมาธิมาเติมปั๊บมันได้ สายศรัทธานี่มันได้แต่ปัญญาเนี่ย มันไม่ได้ มันแต่รู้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 เปลือกเข้าไปไม่จับไม่จิตจับไม่ได้อะไรสักทีแต่พวกศรัทธานี่เขาจะเล่นกับจิตศรัทธาหรือเจโตนี่เขาพวกเดียวกัน พวกศรัทธาจะเล่นเข้าไปหาจิต เพราะฉะนั้นศรัทธาจึงถึงจิตก่อนปัญญา ปัญญาจะไม่ถึงจิตได้ง่ายเท่าศรัทธา สายศรัทธาก็ได้แต่จิตไม่ค่อยรู้จักปัญญาไม่ค่อยรู้จักบัญญัติไม่ค่อยรู้จักภาษา ไม่รู้จักเหตุผลไม่รู้จักตรรกะอะไรเขาทั้งหลายแหละ ก็ช้า ช้า ส่วนปัญญานี้ ที่เป็นไม่ใช่ปัญญาหรอกเป็นเรื่องบัญญัติเป็นเรื่องตรรกะเป็นเรื่องความรู้ที่มันสมมุติกันในโลก เยอะนะทุกวันนี้เยอะมากเลยใน ศาสนาพุทธ ทุกวันนี้เนี่ยพวกศึกษาปริญญาพวกศึกษา ด็อกเตอร์พวกศึกษานักธรรมเอกพวกศึกษาอะไรพวกนี้เยอะ พวกปฏิบัติจริงๆเนี่ยพวกเขาเรียกพระกรรมฐานพระอะไรน้อยใช่ไหม น้อยกว่า และพวกน้อยนี่แม้มิจฉาทิฏฐิเขาก็เข้าถึงจิตก่อน แต่จิตมันเป็นมิจฉาทิฏฐิมันก็ได้มันก็เบาสบายสุขกว่า แต่พวกนี้โอ้โหยุ่งขิงตีกันฆ่ากันทำอะไรอะไรกันไป จองเวรจองกรรมกันไป นะเลอะเทอะ เอาละไม่วิจารณ์ต่อ นะ
ถามว่าเขาจะแก้ไงครับ
จะแก้อย่างไรก็คือคุณเริ่มต้นศรัทธาซะก่อน เพราะสายนี้บอกแล้วว่าที่วิริยะธิการจะเอียงไปข้าง มันจะปัญญาหรอกความรู้อยากรู้อยากฉลาดมากก็ไปติดบัญญัติติดอะไรพวกนี้ ตั้งต้น ให้มาหาแกนศรัทธาช้าหน่อยอดทนเอา ศึกษาเป็นลำดับศีลสมาธิปัญญาหรือจรณะ15วิชา8หรือมรรคองค์8เนี่ย ฟังที่อาตมาอธิบายไปดีๆอาตมาก็พยายามขยายความ นะ มันจับประเด็นให้ได้ว่าศีลสมาธิปัญญา คือปฏิบัติอย่างไร นะ จรณะ15วิชา8เนี่ยตอนนี้ตั้งใจจะอธิบายดีๆซ้ำซากวนเวียนไปเรื่อยๆฟังดีๆแล้วจะเข้าใจ สรุปแล้ว เลิกรู้มาก เลิกรู้มาก หันมาทางปฏิบัติประพฤติ
ทำให้มาก
ทำให้มาก แม้มันไม่มากเหมือนบางคนไม่เก่ง ศีลข้อเดียวศีล2ข้อศีล3ข้อ นะศีล3ข้อเนี่ยแหละสำคัญได้แล้วมันก็จะ คุณก็จะมีปฏิภาณเองว่าอ๋อไอ้ที่ทำเป็นกายกรรมเนี่ยวจีกรรมมันก็เนื่องกับกายกรรมเนาะ จิต มโนกรรมก็คือตัวจิตที่จะต้องรู้ความจริงแล้วก็เอาประพฤติเป็นกายกรรม นะมันเป็นปฏิสัมพัทธ์กันอยู่ทั้งหมดเลย
คือมาทำนี่ก็ทำแบบสมาธิที่ พ่อครูอธิบายไม่ใช่ไปทำคือไปนั่งหลับตา สะกดจิต
อันนี้ก็ต้องพูดย้ำพูดซ้ำพูดซากไม่รู้จะพูดยังไง ไปนั่งหลับตานะมันก็ได้แต่จมแล้วมันก็ออกนอกรีดมันไม่มีมันไม่มีปัณณกะหรืออปัณณกะ ข้อปฏิบัติที่ไม่ผิด3ข้อเนี่ย ปัณณกะก็คือข้อทำ3อย่างนี่แหละอปัณณกะก็คือ3อย่างนี่แหละไม่ผิด ปัณณกะแปลว่าผิดอปัณณกะแปลว่าไม่ผิด เพราะฉะนั้นถ้าคุณปฏิบัติ3ข้อนี้มี3ข้อนี้นี่เอาความหมายกันแล้วกันอย่าไปเอาพยัญชนะมันเป็นสิริมหามายาปัณณกะกับอปัณณกะเนี่ย ภาษาสองคำนี้มันเป็นสิริมหามายาฟังยังไงก็ได้ จะตีความไปด้านไหนก็ได้หมดเลย ปัณณกะปัณณกะกับอปัณณกะนี่ข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดเนี่ย นะ จะบอกว่าปัณณกะนั่นแหละผิดอปัณณกะถึงจะไม่ผิดก็ได้ จะบอกว่า ปัณณกะนั่นแหละมันผิด นะต้องอปัณณกะ ต้องไม่ใช่อย่างนั้นมันถึงจะถูกก็ได้ เห็นไหม พยัญชนะสองคำเนี่ยฟังให้ดี สามข้อนี้เนี่ย มาสามข้อนี้แหละ คุณจะบอกว่าสามข้อนี้เนี่ย ผิด คุณจะใช้ศัพท์คำว่าปัณณกะก็ได้ คุณจะใช้ศัพท์คำว่าอปัณณกะก็ได้ เพราะงั้นอย่าไปยึดติดปัณณกะหรืออปัณณกะภาษา สามข้อนี้คุณมีไหม ถ้าไม่มีสามข้อนี้ ไม่ใช่ศาสนาพุทธไม่ใช่การปฏิบัติของศาสนาพุทธ นี่แหละ เพราะฉะนั้นสามข้อนี้นี่ใครไม่ได้มีปฏิบัติสามข้อนี้อยู่ในสามข้อทั้งสามข้ออยู่ด้วยกันนะปฏิสัมพัทธ์กันนะ ตั้งแต่สำรวมอินทรีย์คุณจะต้องมีเป็นฐานก่อนเลยตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ ต้องมีองค์ประกอบหกนี้ ตาหูจมูกลิ้นกายนอกใจในเป็นกายเป็นคู่หนึ่งต้องทำงานร่วมกันปฏิสัมพัทธ์กันตลอดขาดกันไม่ได้เลย สำรวมอินทรีย์ข้อหนึ่ง โภชนิมตาก็คือสิ่งที่เป็นของ เริ่มต้นโภชนิมตาตั้งแต่เป็นของ คุณเกี่ยวข้องกับของทั้งหลายแหล่นี่แหละ รวมไปถึงกระทั่งแม้เป็นสัตว์ก็ตาม คุณก็ต้องอาศัยสัตว์อาศัยของ แต่สัตว์ที่คุณอาศัยไม่ต้องไปอาศัยสัตว์เดรัจฉาน อาศัยแต่สัตว์คน <coughs> ที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยแก่กันและกัน แค่นี้ก็มี ประโยชน์และโทษ เป็นวิบากร่วมกันเยอะแล้วเฉพาะแต่คนเนี่ย เพราะสัตว์เดรัจฉานนั้นเกินไป ไม่ต้องไปพึ่งพา สัตว์เดรัจฉาน แม้แต่จะเอาเนื้อมันมากิน นี่ก็พูดซับซ้อนไม่รู้กี่ทีแล้ว เพราะฉะนั้นสัตว์เดรัจฉานปล่อยมันไปตามยถากรรม เอาแต่เฉพาะคนนี่ก็มีวิบากร่วมกันแล้วเราจะสร้างวิบากร่วมกันเป็นประโยชน์ที่จะนำพาไปสู่ นิพพานด้วยกันก็เยอะ เป็นประโยชน์ที่จะช่วยกันแค่ให้เป็น สวรรค์เป็นกัลยาณธรรม ก็คนนี่แหละ อย่าเพิ่งไป โอ้ยเอาให้สัตว์มันมาเป็นสวรรค์เป็นกัลยาณธรรม อย่าพึ่งเลย นะเอาแต่คนนี่ก็พอแล้ว ชีวิตของคนนี่จะอยู่ก็200 ปี กับคนนี่ก็ไม่ไหวแล้วมันก็ไม่เวลาไม่พอหรอก200 ปี ใช่ไหมนี่คงไม่ถึง200 ปีหรอกใช่ไหมเราจะไปเสียเวลามันทำไมอ่ะ คนนี่เยอะแยะไป ที่จะให้ทำร่วมด้วย นะ สำรวมอินทรีย์6คุณต้องมีทั้งอินทรีย์6คุณจะเอาอินทรีย์เดียวคุณก็ได้แต่จุดจูอย่างที่ไปนั่งหลับตา และคุณทิ้งอินทรีย์6ซึ่งคุณมีชีวิตจะร่วมก็จะอินทรีย์6ได้เยอะเป็นชิ้นเป็นอันเป็นทุกข์เป็นสุข เป็นสิ่งอาศัยทั้งแต่ ธาตุหยาบ จนถึงอาหารจนถึงเครื่องใช้อุปจัยสี่ คุณหลับตาคุณอยู่ในภพคุณมีอะไรมันมีแต่เรื่อง ความคิดเท่านั้นเอง เป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไร ยิ่งเป็นหลับตาแล้วยิ่งไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับใครเลย มันก็เสียทั้งเวลาเสียทั้งสิ่งที่ไปทำศูนย์เปล่านั่นมันศูนย์เปล่ามันไม่เข้าท่า แม่อาตมาก็ไม่รู้จะทำไงนี่แทงด้วยหอกทีละร้อยเล่มทีละร้อยเล่มนี่เย็นนี่แทงร้อยเล่ม เช้าก็แทงร้อยเล่มนี่กลางวันไม่ได้แทงร้อยเล่ม ไม่รู้ยังไงจะแทงเขาเข้า ทำไมหนังหนาจังเลยมันไม่ใช่หนังเหนียวนะหนังหนาหนังแข็ง หอกเราหักหมดด้วย นะ ฟังดีๆนะที่พูดไปนี่แรงนะที่จริงพูดแรงนะ ว่าแรงนะ รู้สึกตัวมึงเปล่า <laughs> รู้สึกตัวมึงเปล่าหรือไม่ประสีภาษาเหมือนเจ้าภูมิไม่รู้เรื่อง เจ้าภูมิมันยังรู้เรื่องนะเจ้าภูมิยังไหวพริบดี นะ <laughs> เมื่อจะพูดกันยังไม่รู้เรื่อง <laughs> เทียบเป็นตัวเด็กเลยไม่เป็นสีภาษา นะ เพราะงั้นใน สามข้อนี้อินทรีย์สำรวมอินทรีย์โภชเนมตัญญุตาชาคริยานุโยคะเนี่ยตื่นทั้งนั้นเลยลืมตาทั้งนั้นเลย มีสติ 100% อยู่ข้างนอกทั้งนั้นเลย มีสติร้อยอยู่กับตามีสติเต็มร้อยอยู่กับหูมีสติเต็มร้อยอยู่กับจมูกลิ้นกาย มีสติเต็มร้อยอยู่กับโภชนะเครื่องใช้เครื่องกินทั้งหลายแหล่นี่แหละ ตัวที่มันมาจากสัตว์ที่จะไปกิเลสร่วมกันแล้วมันก็มาของนี่แหละเครื่องกินเครื่องใช้มีวัตถุดินน้ำไฟลมกับพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่แหละ ตื่นรู้ตัวมันนะอย่าไป แหมกิเลสขึ้นกับมัน สัมผัสมันเกี่ยวข้องกับมันแล้วโอ้โหอินทผลัมโอ้โห แปลกดีใหม่ดีเขายกย่องสรรเสริญว่าของชั้นหนึ่งชั้นอะไรนะฉันดีใจจากได้อะไรอะไร กิเลสขึ้นไม่รู้ตัว สัมผัสแล้วไม่รู้ตัวกิเลสขึ้น นะ มันได้ก็ได้ไม่ได้ก็ดีโอ้มันนี่เขาว่ามัน โดยโลกเปรียบเทียบโดยโลกมันขนาดนี้ขนาดนี้มันไม่ขมไปมันไม่เปรี้ยวไปมันไม่หวานจัดไป มันไม่หยาบไปมันไม่แข็งไปมันไม่นิ่มอ่อนปวกเปียกไปมันพอดีอะไรว่าไปหรือคนชอบอ่อนคุณก็ว่าอ่อนดีคนชอบแข็งก็ว่ามันแข็งดีอะไร คุณว่าชอบ เผ็ดมันก็เผ็ดดีมันเปรี้ยวก็เปรี้ยวดีอะไรคุณก็ชอบไป ก็รู้ว่าความชอบเราไปชอบเอียงเอียงเอ็นเอียงไปข้างโน้นข้างนี้ถ้าไม่ได้อย่างโน้นไม่ได้อย่างนี้ เราก็จะไม่สมใจเราก็จะไม่สุขเราก็จะทุกข์อะไรพวกนี้ อาการของจิตพวกนี้เนี่ยมันโอ้โหสุดยอดสดิ้งเลย สุดสดิ้งสดีดเลยพวกจิตเนี่ยอ่านให้ได้ แล้วเราก็รู้ว่าความจริงตามความเป็นจริง คราวนี้ได้ ทำอินทผลัมมารสอย่างนี้กลิ่นอย่างนี้สีอย่างนี้เสียงอย่างนี้ สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งอย่างนี้ ก็รู้มันจบในตัวที่มันเป็น ส้มโอนี่มีอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เนื้อมันออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ มันมีน้ำดีอย่างนี้น้ำมันหวานอย่างนี้เปรี้ยวอย่างนี้เค็มอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ ก็เป็นตามที่มันเป็น คราวนี้เราได้ขนาดนี้เนาะ คราวต่อไปได้อีกมันไปกินง่ายกว่าอันนี้นะก็เราก็รู้ความจริงตอนนั้นนะก็ไม่ไปติดอันโน้นไม่ชอบอันนี้ชังอันนี้ไม่มี